สวัสดีครับผมก็มาดูวิธีการปลูก มะละกอแบบ เสริม เสริมอะไรอ่ะเสริมภูมิทัศน์นะครับให้ดูดีนะครับเนี่ยครับ ก็ปลูกตาม ทางนะครับผมเห็นไหมครับปลูกตามทางนะครับ แล้วก็ถ้าให้ดีเนี่ยต้องเป็นมะละกอพันธุ์ต้นเตี้ยนะครับเนี่ย ต้นไม่ใหญ่นะครับตอนนี้ยังไม่ออกลูกนะครับ นะครับเดินมาดูกันครับผม ปลูกเสริมนะครับ โอ้ ต้นใหญ่มากนะครับทำให้เสริมภูมิทัศน์นะครับโดยเฉพาะทางเข้าสวนเนี่ยเหมาะมากนะครับเนี่ย ทางเข้าสวนเนี่ยเหมาะมากที่จะปลูกนะครับเวลา คนเข้ามาเนี่ยก็จะมีผลไม้รายล้อมข้างๆทางนะครับผมก็จะดูดีมากๆเลยนะครับออกดอกแล้วครับผมเนี่ยครับ ต้นแค่นี้ออกดอกนะครับก็จะดูดีนะครับผม ว้าวนะครับ เต็มไปด้วย พืชผัก ธัญญาหารผลไม้นะครับ นะครับมะละกอ ปลูกมะละกอเป็นแนวแบบนี้ก็โอเคนะครับสวยดีนะครับ แล้วก็มันจะน่าดูกว่านี้นะครับถ้ามะละกอเป็นหมากนะครับเป็นลูกนั่นเองนะครับผม ติดลูกออกดอกออกผลเนี่ยก็จะดูดีมากๆเลยนะครับ งามนะ สวยครับต้น สมบูรณ์ดีนะครับ สมบูรณ์ดีนะครับ นะครับ เกษตรผสมผสานครับโอ้โหมะม่วง น้ำดอกไม้สีทอง ครับ ปลูกแบบนี้ปลูกแบบนี้ทำให้ต้นเตี้ยครับเพราะว่า เขาจะโตไปตามแนวนอนนะครับ โตไปในแนวราบนะครับ สวนพริกนะครับ เนี่ย ตอนนี้เราก็อยู่ที่ทางเข้า โคยเสียกฟาร์มนะครับ เป็น ลักษณะของฟาร์มทำเกษตร เชิง ผสมผสานนะครับมีหลายอย่างมีทุกอย่างนะครับ มีพริกด้วยนะครับนะครับ ปลูกพริกนะครับ เวลาคนมาที่ฟาร์มเนี่ยมาเยี่ยมชมฟาร์มเนี่ย มันจะสวยมากๆเลยนะครับผมเนี่ยครับ เนี่ยสวยมากๆเลยนะครับ สามารถที่จะไปทำได้นะครับผมสามารถนำไอเดียนี้ไปทำที่สวนของท่านได้นะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์อย่าอย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดติดตามนะครับแล้วก็ที่จะที่สำคัญเนี่ยอย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆแบบนี้อีกต่อไปครับผมขอบคุณมากๆครับ